ไอ้กล้วย หนุ่มไทยอายุ 25 ปี รอยสักเต็มตัวตั้งแต่คอถึงหลัง แขนทั้งสองข้างมีรูปพญานาคพันเกี่ยวกัน คนข้างนอกอาจมองว่าเป็นนักเลง แต่ความจริงมันเป็นเด็กบ้านๆ ที่โดนชีวิตเหวี่ยงใส่หนักไปหน่อย วันถูกจับเข้าคุกเพราะไปช่วยเพื่อนในเหตุทะเลาะวิวาท มันยังจำประโยคสุดท้ายของแม่ได้ กล้วย แม่รู้ว่ามึงเป็นคนดี แต่อยู่ในนั้นต้องระวังตัว ในเรือนจำวันแรก ไอ้กล้วยได้เจอสารพัดคน ทั้งนักเลงหัวโจก ลูกพี่ใหญ่ และพวกที่คอยหักหลังกันแบบไม่เลือกหน้า โลกข้างในมันเงียบ แต่เสียงในใจมันดังตลอดเวลา มันต้องเรียนรู้จะยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเอง วันหนึ่งไอ้กล้วยถูกพวกพี่ใหญ่หาเรื่อง เพราะไม่ยอมเป็นลูกน้อง กลายเป็นว่ามันต้องสู้แบบเลือกไม่ได้ หมัดต่อหมัด เลือดเต็มปาก แต่กล้วยก็ไม่ยอมลง จนผู้คุมมาแยก หลังเหตุการณ์นั้นไม่มีใครคาดว่าคนที่ยื่นน้ำเย็นๆ ให้ไอ้กล้วย จะเป็นลุงเพียร นักโทษแก่ที่อยู่มาครึ่งชีวิต ลุงเพียรพูดกับมันว่า ลายสักมึงแม่งสวยนะ แต่กูว่าหัวใจมึงสวยกว่า อย่าให้ที่นี่เปลี่ยนตัวตนมึง คำนั้นมันคอยก้องอยู่ในหัวกล้วยทุกคืน จากเด็กหัวร้อนที่พร้อมแลกหมัด มันเริ่มหัดสงบ เริ่มช่วยงานโรงครัว หัดทำขนมปัง และสักลายเล็กๆ ให้เพื่อนในคุกด้วยเข็มลับๆ ที่ลุงเพียรสอนให้ ทุกลายที่มันสัก มันบอกเสมอว่า ลายนี้คือความหวัง มึงออกไปต้องใช้ชีวิตดีๆ นะเพื่อน แต่ในที่แบบนี้ก็ไม่ได้มีแต่ความหวัง วันหนึ่งกล้วยโดนเพื่อนที่ไว้ใจหักหลัง เอาของต้องห้ามมาแอบซุกไว้ในที่นอนมัน เพื่อโยนความผิดให้ ทำเอากล้วยหน้าเสีย คิดว่าชีวิตมันจะจบที่นี่ แต่ลุงเพียรกับนักโทษอีกสองสามคนเป็นพยานให้มัน รอดจนเพื่อนคนนั้นโดนจับได้ ไอ้กล้วยมองหน้าลุงเพียรแล้วน้ำตาไหล ลุง มึงช่วยกูทำไมวะ ลุงเพียรหัวเราะเบาๆ เพราะกูอยากให้มึงได้ออกไปใช้ชีวิต ไอ้หนุ่มลายสัก มึงยังมีอนาคต และแล้ววันปล่อยตัวก็มาถึง ไอ้กล้วยออกมาพร้อมเป้ใบเก่าๆ และรูปแม่ที่พกไว้ตลอด มันยืนมองฟ้าที่กว้างกว่าเดิม ลมอุ่นกว่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเริ่มต้นใหม่ มันตัดสินใจเอาฝีมือสักที่ลุงเพียรสอนมา เปิดร้านเล็กๆ ชื่อ ลายชีวิต เพื่อสักให้คนที่อยากเริ่มใหม่เหมือนมัน ก่อนเปิดร้านวันแรก มันยกมือไหว้รูปแม่แล้วพูดเบาๆ แม่ ลูกออกมาแล้วนะ ลูกจะใช้ชีวิตให้โคตรดีเลย ลายสักเต็มตัวของไอ้กล้วย ไม่ใช่เครื่องหมายของอาชญากรอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องหมายของคนที่ผ่านความเจ็บ ผ่านความหักหลัง ผ่านน้ำใจที่คาดไม่ถึง และยังยืนขึ้นมาได้ด้วยหัวใจของคนจริง เรื่องมันอาจเริ่มในคุก แต่อนาคตมันเริ่มจากวันที่มันได้อิสระคืนมา